สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่สิงคโปร์ก็ประมาณ สิบเอ็ด โมงนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกตลอดทั้งวันเลย เมื่อคืนก็ตกตลอดทั้งคืนเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปรับพี่สาวเพื่อที่จะไปทานอาหารที่ร้านอาหารนะคะ พอดีพี่สาวเขาจองร้านอาหารไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับพี่สาวแล้วก็ลองไปดูนะคะ ว่าพี่สาวเขาจองร้านอาหารร้านไหนอะค่ะ จะน่ากินแค่ไหนค่ะ
พ่อก็ทำหน้าที่เป็นคนขับรถให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้พ่อน่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้แต่งตัวหล่อด้วย จะไปทานอาหารที่ร้านอาหาร ก็แต่งตัวหล่อเป็นพิเศษเลยค่ะวันนี้
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ กำลังเดินขึ้นบันไดขึ้นไปข้างบนค่ะ ตอนนี้เราก็รอเวลาประมาณเที่ยงนะคะ เป็น afternoon time ค่ะ ก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าร้านอาหารยังไม่เปิด เรามาถึงก่อนเวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็ค่อนข้างที่จะ private นะคะ สวยมากเลยค่ะ รอไม่ถึง ห้า นาทีก็มีพนักงานมาเปิดร้านนะคะ คนมารอคิวเยอะมากเลยค่ะ ร้านอาหารต้องจองคิวล่วงหน้านะคะ ถ้ามาหน้างานก็คือไม่ได้กินเลย ดูสิคะ เป็นเอกลักษณ์เขามากเลย มีจาน มีถ้วย สวยงามมากเลยค่ะ
I forgot which one is the good one already. Ah, the Ngoh Hiang.
สั่งอาหารรอไม่นาน อาหารก็มาเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เรานี่กินจนพุงออกไปเลย หลังจากทานกันเสร็จแล้วก็เดินลงบันไดเพื่อที่จะย่อย เรานี่คือกางเกงแบบว่าพุงออกมากเลย อายมากเลยค่ะ เพราะว่าใส่กางเกงแบบฟิตมากๆไปจนต้องเอากระเป๋ามาปิดพุงไว้ <laughs> จนชาลีทักว่า โอ้โห แบบนี้ใส่กางเกงมาผิดวันหรือเปล่า หลังจากนั้นก็เดินดูของเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อยก่อนกลับบ้านค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับชม จนถึงตอนสุดท้าย
There's not much to do
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะคะ
when all I can.
บ๊าย บายขอบคุณค่ะ